พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
จิตไม่เป็นสมาธิมีเจ็ดอย่าง ไม่เป็นสมาธิเลยทำไงก็ไม่เป็นสมาธิ จำได้ไหมอะไรบ้าง นะหนึ่งนั่งไม่ถูกวิธี เข้าใจไหม นั่งไม่ถูกวิธีจิตไม่เป็นสมาธิ สอง จิตตกกังวล กังวลเรื่องนั้นกังวลเรื่องนี้เพราะฉะนั้นมานั่งปฏิบัตินี่ต้องตัดปริโภคกังวลมานะไม่นั่นท่านไปมาสมาธิไม่ได้นะ ต้องตัดปริโภคกังวลทางบ้านมาอย่าห่วงบ้านอย่าห่วงลูกอย่าห่วงผัวอย่าห่วงเมีย บางคนไม่มาเนี่ย ฉันนั่งสิบห้าวันเลยบอกอยู่ได้เหรอได้ จิตตกกังวล กังวลบ้าน มาโทรศัพท์ตรงเนี้ยก็ได้ยินเสียงจริงนะ หูเราดีหูจะมาเนี่ย มันไม่ดีเท่าไหร่ กระซิบได้ยินแต่พูดดังไม่ ฮัลโหลฮัลโหลหนู พ่อเธออยู่บ้านนะ แต่แม่ไปพ่อไม่เคยกลับบ้านพรุ่งนี้ลากรรมฐานเลย นี่จิตตกกังวลอย่างนี้ แล้วอย่างโยมที่มาเนี่ยปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยตัดปริโภคกังวลซะเลยไหมอย่าห่วงบ้าน อย่าห่วงสามีได้ไหมถ้าโยมผู้ชายเนี่ยอย่าห่วงภรรยาได้ไหม ภรรยาเขาจะไปไงปล่อยตามเลือกได้ไหม หรือไม่ได้ ได้แล้วก็นั่งกรรมฐานได้ พอนั่งพองนอ เรียกนอ พ่ออีหนูอยู่บ้านไม่นอ นี่เรียกว่าติดตกกังวล ไม่มีสมาธิเลยนั่งไปสักวันก็ไม่ได้ผล จึงต้องให้ตัดปริโภคกังวลซะก่อน
สนับสนุนโดยน้ำมะนาวสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็ง ตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง